ดิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโป
อาโป
พลา
พระลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
พลา
พระลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
พลา
พระลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโป
อาโก
พลา
พระลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
พลา
พระลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธังอุด
พระธัมมังอุด
พระธัมมังอุด
พระสังฆังอุด
พระสังฆังอุด
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
พระพุทธังปิด
พระพุทธังปิด
พระธรรมังปิด
พระธรรมังปิด
พระสังฆังปิด
พระสังฆังปิด
พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์
พระพุทธ
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
พระปตา
พระปตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นั่นจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นั่นจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
พันธามิ
สัพพโส
สัพพโส
ต่อไปเราช่วยกันปลุก วัตถุมงคลพร้อมใจกันสิทธิ
สิทธิ
ปาทาวี
ปัทวี
พาลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุดิน
ธาตุดิน
ในวัตถุมงคล
ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโป
อาโป
พลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำในวัตถุมงคล
ธาตุน้ำ ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
พลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ในวัตถุมงคล
ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
พลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ในวัตถุมงคล
ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโป
อาโก
พลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ในวัตถุมงคล
ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
พลา
พลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ในวัตถุมงคล
ในวัตถุมงคล
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธังอุด
พระธัมมังอุด
พระธัมมังอุด
พระสังฆังอุด
พระสังฆังอุด
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
พระพุทธังปิด
พระพุทธังปิด
พระธรรมังปิด
พระธรรมังปิด
พระสังฆังปิด
พระสังฆังปิด
พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์
พระพุทธเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธัง
พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรมด้วยพระธรรมัง
ปิดอาธรรม ด้วยพระธรรมัง
พระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
พลปตา
พระปตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นันจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นันจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
พันธามิ
สัพพโส
สัพพโส
ปุญญาลาภัง
บุญญาลาภัง
บุญและลาภอันใด
บุญและลาภอันใด
จงมาเกิดมี
ความเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า มหาเตชัง
มหาเตชัง
มหาเดชอันใด
มหาเดชอันใด
จงมาเกิดมี
กำลังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
วันนากิติ
วันนากิติ
ผิวพรรณผุดทอง
หุยพานผุดผ่อง
กิติศัพท์
กิติศักดิ์
เรื่องลือไปไกล
เรื่องลือไปไกล
มหายาสัง
มหายะสัง
มหายศใหญ่
มหายศใหญ่
จงวางเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
มหาลาภัง
มหาลาภัง
พระวันตุเม
พระวันตุเม
มหาลาภทั้งห หลาย
มหาลาภทั้งหลาย
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
มาข้าพเจ้า
มาหาข้าเจ้า
ไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสาย
ต่อไปขอพรพระรัตนตรัยเมื่อสำเร็จเสร็จลงไปแล้วหลวงพ่อทวดก็เป็นองค์สมบูรณ์ขึ้นและก็มีพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อในรวมสมบูรณ์แล้วขอพรต่อว่าตามนะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีเดช
มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
มีบุญบารมี
มีบุญบารมี
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปุญโญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาคุณพระพุทธเจ้า
บูชา คุณพระพุทธเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีปัญญา
มีปัญญา
เฉลียวฉลาด
เฉลียวฉลาด
ตรัสรู้
ปราดรู้
ในมรรคสี่ผลสี่
ในมรรคสี่ผลสี่
นิพพานหนึ่ง
นิพพานหนึ่ง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
อริยมรรค
อริยมรรค
อริยผล
อริยผล
เป็นพระอริยบุคคล
เป็นพระอริยบุคคล
ธัมโม
ธัมโม
ปฏิโปจะ
ปฏิโปจะ
พระ วิสัทธุโน
สัตตุโน
พระธรรมเป็นแสงสว่าง
พระธรรม เป็นแสงสว่าง
ดุจดวงประทีป
คือดวงประทีป
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
พ้นจากอวิชชา
พ้นจากอวิชชา
เกิดวิชา
เกิดวิชา
แสงสว่าง
แสงสว่าง
ขึ้นในจิตใจ
ขึ้นในจิตใจ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโพควาโห
มหาโพควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
อริยสาวกสงฆ์
อริยสาวกสงฆ์
กับสมมุติสงฆ์
กับสมมติสงฆ์
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ขอพลัง
ขอพลัง
อำนาจ
อำนาจ
วาสนา
วาสนา
บุญบารมี
บุญบารมี
จากพระรัตนตรัย
อภรัต
และหลวงพ่อทวด
และหลวงพ่อทวด
ผู้มีอิทธิ
ผู้มีอิทธิ
มีปาฏิหาริย์
มีปาฏิหาริย์
มีปฏิภาณ
มีปาฏิหาริย์
ในสังฆะ
ในสังฆะ
บัดนี้
บัดนี้
พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
ได้เคารพบูชา
ได้เคารพบูชา
องค์หลวงพ่อทวด
องค์หลวงพ่อทวด
ผู้มีบุญบารมีเพื่อปกป้องคุ้มครอง
ผู้มีบุญบารมี เพื่อปกป้อง
พวกข้าพเจ้า
เพื่อข้าพเจ้า
และพุทธบริษัท
และพุทธบริษัท
ให้พ้นจากทุกภัย
ขอให้พ้นจากทุกภัย
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพเจ้า
ทำกิจการอันใด
ทำกิจการใด
ขอหลวงพ่อทวด
ขอหลวงพ่อทวด
และสังฆะทั้งหลาย
และสังฆะทั้งหลาย
ผู้มีญาณปัญญาบารมี
ผู้ มีญาณปัญญา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้พวกข้าพเจ้า
ให้พวกข้าพเจ้า
พ้นจากทุกภัย
พ้นจากทุกภัย
ทำกิจการอันใด
ทำกิจการอันใด
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ทุกเมื่อเธอ
ทุกเมื่อเทินสาธุ
บูชาเสร็จแล้วแผ่เมตตาพร้อมกันนะ อาหังสุขิโตโหมิ
อาหังสุขิโต
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อาหังนิทุกโขโหมิ
อาหังนิทุโข
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
อาหังอเวโรโหมิ
อาหัง
ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากเวร หังอภยา ปโช มิ
โจโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจากความลำบาก
ปราศจากความลำบาก
อาหังอนีโค มิ
อาหารอันนี้โข
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ปราศจากอุปสรรค
ปราศจากอุปสรรค
สุขียตานัง
สุขีอัตนัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
รักษาตนของข้าพเจ้า
รักษาตนของข้าพเจ้า
ให้มีความสุขเถ
ให้มีความสุขเถิด
ิด สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
หมู่สัตว์ทั้งปวง
หมู่สัตว์ทั้งปวง
สัพเพปานา
สัพเพปารา
หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง
หมู่สัตว์ที่มีลมทั้งปวง
สัพเพภูตา
สัพเพภูตา
หมู่ภูตทั้งปวง
หมู่ภูตทั้งปวง
สัพเพปุคลา
สัพเพปุคลา
บุคคลทั้งหลายทั้งปวง
บุคคลทั้งหลายทั้งปวง
สัพเพอัตตา
สัพเพอัตตา
ภาวะ
ภาวะ
ปริยาปนาหมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง
ปริยาปัญญา ผู้หาเกี่ยวเนื่อง
ด้วยอัตภาพ
ด้วยอัตภาพ
ลมปราณทั้งปวง
ลมปราณทั้งปวง
สัพพะอิทธิโย
สัพพะอิทิโย
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สตรีทั้งหลายทั้งปวง
สัพเพบริสาบุรุษทั้งหลายทั้งปวง
สัพเพปุริสา บุรุษทั้งหลายทั้งหลาย
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสังฆานุภาพช่วยให้บุคคลที่เขาไม่แผ่เมตตาให้ถูกลืมและตกสำรวจไปยาวนานนั้น ให้เขาได้รับผลบ้างเพื่อจะรับเมตตาพ้นเวรพ้นภัยพ้นอุปสรรคที่เคยทำกรรมมาตั้งแต่อดีตไปรับผลกรรมแล้วเสร็จกรรมไม่หมดก็จะมาเป็นประเภทที่เราต้องแผ่เมตตาให้เมื่อแผ่เมตตาให้แล้วขอให้เขาได้พ้นจากอุปสรรคนั้นมาเป็นผู้หญิงผู้ชายโดยสมบูรณ์ การบวชในพุทธศาสนาถ้ามีประเภทนี้ก็บวชไม่ได้ด้วย เราให้เขาพ้นว่าตามนะขอให้
ขอให้
กระเทย
กระเทย
ตุ๊ด
ตุ๊ด
ทอมเกย์
ทอม เกย์
ดี
ดี
เลสเบี้ยน
เลสเบี้ยน
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ความสุขเถิดอย่าได้เกิดเป็นกระเทยเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
เป็นทอม
เป็นทอม
เป็นเกย์
เป็นเกย์
เป็นดี้เป็นเลสเบี้ยนเป็นกระเทืองเลย
เป็นดี้ เป็นเลสเบี้ยน เป็นกระเทืองเลย
ขอให้ผ่านเถิดเรือน้อยลงหมดไปก็ดีจะได้สมบูรณ์เพศจะได้สมบูรณ์โดยมนุษย์อันบริสุทธิ์ผุดผ่องที่มาเป็นมนุษย์สมบัติจะได้สมบัติมนุษย์พร้อมและไปสู่สวรรค์สมบัติถึงนิพพานสมบัติได้โดยไม่ยากเท่าไหร่เพื่อจะได้พบมรรคผลนิพพานกับเขาบ้างต่อไปให้พระอริยะที่ยังไม่สำเร็จมรรคผลชั้นสูงสุดขอให้พระอริยะทั้งหลายไปก่อนเราก็ตามไปทีหลัง สัพเพอริยา
สัพเพอริยา
พระอริยาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
เทพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
เทพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง
สัพเพวินิปาติกา
สัพเพวิริยาติกา
หมู่สัตว์นรก
หมู่สัตว์นรก
ทั้งหลายทั้งปวง อเวราโหนตุ
เอาเวลาหนตุ
ขออย่ามีเวร
ขออย่ามีเวร
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
อัพยาปัชชา
สัพพชาปัชชา
อย่ามีความลำบาก
จะมีความลำบาก
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
อนีฆา
อานิคา
อย่ามีอุปสรรค
อย่ามีอุปสรรค
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
สุขีอัตานัง
สุขีอัตนัง
ปาริหารันตุ
ปริหารันตุ
รักษาตนของตน
รักษาตนของตน
ให้มีความสุขเถิด
ให้มีความสุขเถิด
ต่อไปแผ่ไปตามทิศทั้ง10ทิศปุรัตถิมายา
ปุรติมายะ
ทิสายา
ทิสายะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขีโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ที่บุรพา จงมีความสุขเถิด
ให้มีความสุข
ปุรัตถิมายา
ปุรติมายะ
ทิสายา
ทิสายะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขีโหนตุ
สุขีโหนตุ
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
อยู่ที่อาคเน
ที่อาคเน
จงมีความสุขเถิด
จงมีความสุขเถิด
ทิศทักษิณก็เร็วๆผ่านมานี้ก็ยิงผู้หญิงเป็นครูตายไป แล้วก็หนีรอดไปได้คนหนึ่งที่ตายก็ตายไป ทิศต่อทิศทักษิณทิศใต้นี่เป็นทิศที่วุ่นวายเราแผ่เมตตาพลังจิตรวมกันทั้งหมดไปที่นั่นว่าขอให้ลดลงหรือหมดไปอย่าได้ฆ่ากันตายมากเลยเพราะเป็นผู้บริสุทธิ์ตายส่วนมาก ทักขินายา
ทักขินายะ
ทิสายา
ทิสายะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขีโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
อยู่ทิศทักษิณ
ที่ทักษิณ
จงมีความสุขเถิด
จงมีความสุขเถิด
ทิศต่อไปสัตว์ที่มาเกิดในโลกนี้ขอให้มาเกิดด้วยมีบุญญาธิการสร้างบารมีในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถึงนิพพานสมบัติให้มีพลังเพิ่มขึ้น ทักขินายา อนุทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่ธรณีจงมีความสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่ปัจจิมจงมีความสุขเถิดปัจฉิมายา อนุทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่พายัพจงมีความสุขเถิดอุตรายา ทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่อุดรจงมีความสุขเถิดอุตรายา อนุทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ที่อีสานจงมีความสุขเถิดเหตุที่มายา ทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโห ตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่เบื้องต่ำ จงมีความสุขเถิด อุปาริมายา ทิสายาสัพเพสัตตาสุขีโห ตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่เบื้องสูงจงมีความสุขเถิดอย่ามีเวรภัยซึ่งกันและกันเลย เราหมดเวรหมดภัยกันหมดแล้วโดยแผ่เมตตาจิตต่อไปเรามีเวลาที่ผู้ที่ไม่ด่วนถอนอธิษฐานและอธิษฐานใหม่ให้หมด อิมัง สัจจาวาจัง ปัจจุทธรามิ ข้าพเจ้า ขอถอน อธิษฐานคำสาบานคำปฏิญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อธิษฐานไว้ ด้วยความโกรธความเกลียดความแค้นน้อยใจ เสียใจ ประชด ไม่ขอพบ ไม่ขอเห็น ไม่ขอเป็นไม่ขอมีขอถอนเป็นครั้งที่หนึ่ง ใครที่ถามว่าขอมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียมีผัว นะขอให้ถอนให้หมดเสียเพื่อจะไม่เป็นเวรภัยพยาบาทพระโสดาละ ความ อิจฉาริษยาพยาบาทความโกรธ และจะได้เป็นพระโสดาถ้ายังพยาบาทไม่ได้เราถอนให้หมดเกลี้ยงไปเลยเหมือนพระเทวทัตถอนแล้วปฏิญาณแล้วเมื่อรับกรรมหมดกรรมในเมืองนรกก็จะเป็นพุทธเจกโพธิในอนาคตข้างหน้าแน่นอน ก็อย่างนี้เขาเรียกว่า นิยตะโพธิสัตว์แต่นิยตะพุทธ เจกโพธิเข้าใจนะอนิยตะพุทธเจกเป็นอนิยตะพุทธเจกโพธิสำเร็จแน่นอนแล้วเรื่องคำพยากรณ์นี้ แต่ถ้ายังลาพุทธภูมิได้เรียกอนิยตะโพธิสัตว์ เราก็ เราถอนพยาบาทแล้ว ให้มันผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไป ไม่ให้มี ทุติยามปี อิมังสัจจาวาจังปัจจุทธรามิ ข้าพเจ้าขอถอนอธิษฐานคำสาบานคำปฏิญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อธิษฐานไว้ด้วยการพยาบาทอาฆาตเคียดแค้นจองเวรล้างผลาญทำลายผู้อื่นขอถอนเป็นครั้งที่สองตาติยามปี อิมังสัจจวาจังปัจจุทธรามิ ข้าพเจ้าขอถอนอธิษฐานคำสาบานคำปฏิญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อธิษฐานไว้ ทำลายตนเองทำลายผู้อื่นทำลายบัณฑิตทั้งหลายทำลายผู้รู้ทั้งหลายทำลายครูบาอาจารย์ทำลายผู้มีพระคุณ ขอถอนเป็นครั้งที่สามหมดแล้วต่อไปอธิษฐานใหม่ให้หมดเราจะได้เป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมา อิมังสัจจาวาจัง อธิษฐามิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิต อธิษฐานปฏิญาณตนขอรับเอาสัมมาทิฏฐิพ่อดีแม่ดี ลูกดีหลานดี ญาติดี มิตรสหายดีผัวดีเมียดี อยู่ที่ไหน ประเทศใด เชื้อชาติอันใด ผิวพรรณอันใด จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเป็นครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิ อิมังสัจจาวาจัง อธิษฐามิข้าพเจ้าขอตั้งจิต อธิษฐานปฏิญาณตนขอรับเอาสัมมาทิฏฐิ อธิษฐานให้มันคงเลยนะ เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้พบ พระรัตนตรัยบัณฑิตทั้งหลายผู้รู้ทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้ามีความศรัทธามีความเชื่อถือ มีความเคารพต่อบัณฑิตทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงสมบัติ ทั้งสามประการเมื่อเป็นมนุษย์ขอให้ข้าพเจ้ามีความบริสุทธิ์มีศีลมีธรรมประจำกายใจ ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงสวรรค์สมบัติมีความเป็นทิพย์ ด้วยอุปโภคด้วยบริโภคข้าทาสบริวารญาติสนิทมิตรสหายไม่ผิดพลาดทรยศ ใส่ร้ายป้ายสี สร้างความดีสามัคคีต่อกันขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานสมบัติด้วยการดับทุกข์ ดับเครื่องเสียบแทงทุกเมื่อเทิน บางคนทวงว่าทำไมอธิษฐานสอนสมบัติยังเป็นกิเลส เราขอแก้ไขให้เข้าใจว่า พระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายที่เป็นพระพุทธเจ้า ต้องอยู่สวรรค์สมบัติทั้งหมด จึงลาจากสวรรค์สมบัติมาตรัสรู้ในเมืองมนุษย์และจึงเข้าสู่นิพพานสมบัติได้ ทั้งพระอรหันต์ทุกรูปที่เป็นสาวกสาวิกาก็ไปอยู่สวรรค์สมบัติเช่นกันแล้วลาลงมาจากเทวโลกมาเป็นมนุษย์สมบัติแล้วเข้านิพพานสมบัติเช่นกัน เหมือนกันจะออกจะผ่านจากสวรรค์ก่อนไม่ได้ เมื่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ผ่านมามาเลือกว่าพราหมณ์กับพุทธข้างไหนใหญ่กว่า ในยุคใด พราหมณ์เป็นกษัตริย์พราหมณ์ใหญ่กว่ากษัตริย์ พระโพธิสัตว์ประสูติในตระกูลพราหมณ์ในห้าพระองค์นี้ มีพระกุศลโทพระโกนาคมประสูติในตระกูลพราหมณ์ เพราะพราหมณ์ใหญ่กว่ากษัตริย์ ถ้ากษัตริย์ใหญ่กว่าประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธเจ้าองค์นี้และองค์ก่อนก็ประสูติในตระกูลพระกษัตริย์เช่นกันบางองค์บางรูป เพราะพลังที่อธิษฐานไว้นั้นสุดท้ายต้องมาจากเทวโลกทั้งหมดเลย เมื่อเราเข้าใจข้อนี้เราไม่ต้องลังเลว่าเราต้องมุ่งเอาสมบัติทั้งสามประการ เมื่อเราเบื่อโลกไม่อยากอยู่ในกิเลสก็